เปิดแล้วอย่างเป็นทางการกิจกรรมการท่องเที่ยวแพเปียกลำน้ำกกแม่ยาวประจำปี 2567 โดยชุมชนตำบลแม่ยาว เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 มีนาคม 2567 ณ ร้านท่าบันเทิง สะพานน้ำกก ถนนบายพาสตะวันตก บ้านป่าอ้อ ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยได้รับเกียรติจากท่านชิตตะวัน ชินอนุวัฒน์ สส.พรรคก้าวไกล เขต 1 จังหวัดเชียงราย ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะร่วมเปิดกิจกรรมการท่องเที่ยวแพเปียกน้ำกกแม่ยาว ประจำปี 2567 โดยมีนายปรัถกร การเร็ว กำนันตำบลแม่ยาว กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมกลุ่มแพเปียกน้ำกกแม่ยาว นายปรัถกร กำนันตำบลแม่ยาวกล่าวว่า กลุ่มแพเปียกน้ำกกแม่ยาวได้จัดตั้งขึ้นโดยภาคประชาชนตำบลแม่ยาว ซึ่งประกอบด้วยชาวบ้าน บ้านป่าอ้อ บ้านริมกก บ้านสันปะยาง บ้านสายมูล และบ้านห้วยสายขาว กิจกรรมกลุ่มแพเปียกดังกล่าวเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกระตุ้นเศรษฐกิจของตำบลแม่ยาว และยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายในห้วงเทศกาลสงกรานต์ครั้งนี้ด้วย การจัดกิจกรรมกลุ่มแพเปียกได้รับความร่วมมือและอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนในตำบลแม่ยาวเป็นอย่างดี ทั้งการจัดเตรียมพัฒนาพื้นที่วัสดุอุปกรณ์การดำเนินงานในรูปแบบของคณะกรรมการดำเนินงาน ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลแม่ยาว และสำนักงานเจ้าท่าสาขาเชียงราย แม่น้ำกกเป็นแม่น้ำสายหลักสำคัญอีกสายหนึ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตพี่น้องเกษตรกรชาวเชียงรายมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาล่องเรือท่องเที่ยวชมทัศนียภาพที่สวยงาม อันเป็นเสน่ห์ของจังหวัดเชียงราย และเป็นอีกกลุ่มหนึ่งจุดเช็คอินใหม่ของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่สนุกสนานในการล่องแพเปียกครั้งนี้ กิติทัศน์สุเรียมมา ศูนย์ข่าว News24 ภาคเหนือรายงาน
วันนี้ผมก็อยู่ที่แพเปียกตำบลแม่ยาวนะครับ วันนี้เป็นวันดีที่มาเปิดการท่องเที่ยวเชิงชุมชนนะครับ อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ทั้งเป็นไม่ว่าจะเป็นประติมากรรม ศิลปกรรมนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็นเชิงการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวเชียงรายนะครับ รวมถึงจริง ๆ แล้วอ่ะแพเปียกเนี่ยมีที่แม่สรวยด้วยนะครับ ที่ตอนนี้คนก็เยอะมาก ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่แพเปียกตำบลแม่ยาวนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ทั้งท้องถิ่นทั้งชุมชนนะครับ แล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมกันทั้งหมด แล้วก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบในการท่องเที่ยวเชิงชุมชน ก็คือแพเปียกตำบลแม่ยาวเนี่ย
ครับก็ช่วงเวลาที่เราเปิดให้บริการนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับ จนถึง 17 นาฬิกานะครับ ตะวันตกดินนะครับ แล้วก็ช่วงที่จะใช้ให้บริการระยะเวลาประมาณ 2 เดือนครับ จนถึงประมาณ 30 เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็จะหยุดไปก่อนเพราะถ้าหลังจากนั้นน้ำก็จะขึ้นครับไม่สามารถ ล่องแพเปียกได้นะครับ
ครับท่านมีอะไรจะฝากถึงนักท่องเที่ยวเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาลงแพเปียกครับ
ครับก็ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ คือมาล่องแพเปียกซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่นะครับ ใหม่สำหรับตำบลแม่ยาวแล้วก็อำเภอเมืองนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าแม่สวยก็สามารถจัดแล้วก็ดังขึ้นมาในระดับโลกนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะสร้างของตำบลแม่ยาวให้มีชื่อเสียง แล้วก็เชิญชวนเข้ามาท่องเที่ยวกันเปลี่ยนบรรยากาศดูครับว่าบรรยากาศบริบทของตำบลแม่ยาวจะเป็นยังไงครับผม